โอ้โห โอ้โหทางทะเลทรายนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ และก็อาจจะ ในเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากthelongdrive เปิดดิ เปิดก็ยากนะฮะ เปิดให้หมดเลย โอเคเรียบร้อยฮะนี่คือสภาพรถครับที่เรากำลังจะไปผจญภัยนะครับ โอ้โห ก่อนอื่นฮะ ก็รอมาก่อนเลย ใส่ล้อ งั้นก็เอาล้อนี้ฮะ นะฮะ ถ้าจะเล่น ลองไลท์ เอาล้อหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไม่มีล้อนะ ก็จะทำไงฮะ ไปไม่ได้ เอา ล้อจมดิน เฮ้ย easy ยังมีรถตรงนี้อยู่นะฮะ ไปแบบง่ายๆกันเลย ไปครับแล้วก็จะใส่ประตูก่อนเลย ใส่ก่อนโอเค ร้อย ประตูรถ ใส่ เข้าไปฮะ มา เอาวิ่งก็ไม่ได้ ใส่เข้าไป แล้วอันหนึ่งก็ เอาไปใส่ตรงหลังไว้ได้เลยฮะ ใส่เข้าไป ร้อยฮะ โอเค ตูด้านหลัง ฝากับ กรอนรถด้านหลัง ใส่ โอ้ย โอเคหนึ่ง เราไปแถวนั้นด้านหน้าเลยฮะ โอเค ด้านหนึ่งตรงนี้ โอเค ได้มาแล้วอันหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว ตรงมันติดฮะ ติดขอบประตูเลย จะหยิบมัน เอาเลย หยิบฟ้า หยิบออกมา พอจะออกมาฮะ ลำบากเชียวเลย ด้านหน้า ใช่ดิ ใช่ได้ละ ต่อไปอันสุดท้ายฮะ ประตู หยิบไปเลย หยิบยากหยิบเย็นเว้ย มือก็เป็นอะไรไม่รู้ฮะ ผิวดำเชียว แล้วก็อันนั้น ไง ยิงไปด้วย ขึ้นมา เป็นอะไรเนี่ยมันติดตลอดมันเนี่ย สงสัยเกิน อ่ะ ก็เอามาใส่ตรงนี้ฮะ easy มันก็ไฟ เอาไฟมาด้วยฮะ ต่อไปก็เครื่องยนต์สินะ ใส่ มา แล้วก็ไฟอีกดวง ดวงอีกดวงนึงฮะ เย้ เย้ มาใส่ เออ ดีขึ้นเว้ย เอาเหล็กไปด้วย ใส่ เออ ดีขึ้นมาหน่อยฮะ ของสร้างคนมา หยิบดิเว้ย หยิบขึ้นมา เรียบร้อย มันใส่ ใส่ดิเว้ย ใส่ โอ้ย เอากินของก่อนฮะ อร่อยเหาะ เครื่องยนต์ เอา ลืมไป โอ้ย หยิบก็ยังลำบากเลย เปิดประตู เปิด เออ จากนั้นเราก็เอามาใส่ฮะ เอา หล่นลงไปซะงั้น หยิบมันมา ชั่วฮะ ดีนะที่หยิบทัน ต่อไปส่วนประกอบรถต่อไป จะเป็นนี่สินะ หม้อน้ำเนี่ย นะฮะ ตั้งแต่ได้มาก็สนุกดีฮะ ดีดี เออ ใส่เข้าไป แล้วปิด เฮ้ย เออ เฮ้ย เป็นปากเนี่ยสมัดเลย น้ำมันนี่ จะลองไลฟ์ของใช่ฮะ ในฉบับ Roblox ยังลำบากเลย โอเค ตอนนี้ยังเหลือ0 ลิตร อยู่เนี่ย ใส่ ลืมเปิดเลย นะฮะ เติม เอ๊ะ เดี๋ยว 0 ลิตร ตาย น้ำมันหมด หมดเลยจังวะ โอ้โห เอาทิ้งเข้าไป ขนมปังมานี่ เอาเป็นอาหารแค่ชิ้นเดียวพอแล้ว เฮ้ย เปิด นั่ง กดแท็บเพื่อนั่ง นะฮะ ดูดิเว้ย ปิด ลำบากชะมัดเลย วันนี้ไม่ได้ปิดประตูง่ายๆครับ ไปดิเว้ย เอา เว้ยไม่ได้แล้วเว้ย เฮ้ยอวดเลยเกิน ข้างหน้าที่เราไปต่อคือข้างหน้าครับ เดี๋ยว เปิดไฟแป๊บ ไม่ดี เออ รถมันจะไปยาก ว่าเราติดกลางทะเลทรายฮะ เอ๊ะเป็นอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เอ๊ะ นั่นไม่หมดเหรอ เอ๊ะเดี๋ยว พ่อแปลกๆนะ เกิดอะไรขึ้น เช็คดูก่อน โอเค35 ลิตร โอเค อยู่ เมื่อกี้อะไร โอเคเช็คเอาตรงนี้ไปฮะ0 ลิตรเอา ผมว่าเราติดกลางทะเลทรายฮะ นี่แหละชีวิต ครั้งดิ เอาเพชรเขา เติมเหรอ โอเค ไหน ไหนโอยู ความปิดจะลำบากเลยอ่ะ โอ้โห ชีวิตกู ไม่ง่ายเลย เอาออกทำไมใส่เข้าไป เดี๋ยวมืดมากฮะกูไม่เห็นอะไรเลย ไปมานี่ ในบ้านอยู่ไหมล่ะ เห็นบ้านแล้วเห็นบ้านแล้วเห็นบ้านแล้ว รออยู่นั่นนะ รออยู่นั่น น้ำมันจะไม่เหลือแล้ว ทำไงดีอะทีนี้ ล่างไปนะ อย่างมืดเลยเว้ย นี่เลย โอเคฮะ น้ำมันก็ไม่ดี เดี๋ยวผมไปสำรวจข้างบนก่อนนะฮะ ทาน รูปภาพใครวะ ไม่มีอะไรอะเบอร์เกอร์เหรอ นี่ฮะ มีเบอร์เกอร์ สำรวจหลังบ้านด้วย พี่จะเห็นป่ะนี่ มีโครงสร้าง ไม่มีกระดาษ โอ้โห ตายแล้วทีนี้ ทุกคนฮะ พอแค่นี้ก่อนเถอะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ